ตอนที่ ยี่สิบสอง แผนสุดท้ายที่ล้มเหลว สถานที่ หมู่บ้านร้าง เวลา ค่ำคืน แสงจันทร์ยังคงไม่ลดละความพยาบาทที่มีต่อ พุดจีบแม้ว่าแผนการของเธอจะล้มเหลวครั้งแล้ว ครั้งเล่าเมื่อรู้ว่ากาหลงได้กลายเป็นวิญญาณอาฆาตไปแล้วแสงจันทร์จึงตัดสินใจใช้ความแค้นของกาหลงให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง เธอยืนอยู่ในความมืดแล้วเรียกวิญญาณของกาหลงออก มา กาหลง แกได้ยินฉันไหม แสงจันทร์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา นังพุดจีบมันกำลังจะขัดขวางแก ไม่ให้แก้แค้น ถ้าแกอยากให้ฉันช่วย แกต้องจัดการมันซะก่อน วิญญาณของกาหลงปรากฏร่างขึ้นใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและสับสน แสงจันทร์พยายามยุยงและบงการให้กาหลงไปทำร้ายพุดจีบ แต่ความผูกพันในมิตรภาพระหว่างกาหลงและพุดจีบยังคงแข็งแกร่งเกินกว่าที่ความแค้นจะทำลายได้กาหลงไม่ได้ทำตามคำสั่งของแสงจันทร์ เธอเพียงแค่มองแสงจันทร์ด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ความล้มเหลวนี้ทำให้แสงจันทร์โกรธจัดและเริ่มด่าทอกาหลงด้วยความหยาบคาย น้ำเสียงที่เย็นชา นังพุดจีบมันกำลังจะขัดขวางแก ไม่ให้แก้แค้น ถ้าแกอยากให้ฉันช่วย แกต้องจัดการมันซะก่อน วิญญาณของกาหลงปรากฏร่างขึ้นใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและสับสน แสงจันทร์พยายามยุยงและบงการให้กาหลงไปทำร้ายพุดจีบ แต่ความผูกพันในมิตรภาพระหว่างกาหลงและพุดจีบยังคงแข็งแกร่งเกินกว่าที่ความแค้นจะทำลายได้กาหลงไม่ได้ทำตามคำสั่งของแสงจันทร์ เธอเพียงแค่มองแสงจันทร์ด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ความล้มเหลวนี้ทำให้แสงจันทร์โกรธจัดและเริ่มด่าทอกาหลงด้วยความหยาบคาย ในเมื่อแกไม่ฟัง ก็อย่าหวังว่าฉันจะช่วยแก แกมันเป็นแค่ผีไร้ประโยชน์ แสงจันทร์ตะโกนลั่น คำพูดของแสงจันทร์ทำให้ความโกรธแค้นที่อัดแน่นในใจของกาหลงปะทุขึ้นมาในที่สุด เธอไม่พอใจที่แสงจันทร์มาบงการเธอและยังดูถูกดูแคลนเธออีกด้วยความโกรธของเธอเปลี่ยนเป้าหมายจากพุดจีบไปหาแสงจันทร์ในทันที วิญญาณของกาหลงพุ่งเข้าไปหาแสงจันทร์อย่างรวดเร็วแสงจันทร์ตกใจจนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวแต่ก็ไม่ทันการร่างของแสงจันทร์ล้มลองอ เสียงกรีดร้องของเธอเงียบไปในความมืด เหลือเพียงความเงียบงัน แผนการสุดท้ายของแสงจันทร์ได้จบลงแล้วพร้อมกับชีวิตของเธอเอง